สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านในเช้าของวันอังคารนะครับที่สิบมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ในช่วงเช้าของจันทร์ถึงศุกร์นะครับแอดมินก็จะมาพบกับเพื่อนๆใน ใน ช่วงเช้าๆนะครับแต่ว่ามีเวลา พบกับเพื่อนๆไม่มากนะครับ ช่วงนี้ก็ จะต้อง จันทร์ถึงศุกร์นี่มันจะมีเวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับในการทำคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่รายละเอียดในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของการตอบคำถาม นะครับของเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับด้วยการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับแอดมินนะครับความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับมี มีคุณค่านะครับ บางครั้งความคิดเห็นบางความคิดเห็นเนี่ยมันทำให้แอดมินได้ คิดคอนเทนต์แล้วก็ตอบคำถามของเพื่อนๆไปแล้วก็ทำให้เพื่อนๆคนอื่นๆที่ยังไม่รู้นะ ได้ความรู้ไปแล้วก็เอาไปทำทีมนะครับโดยเฉพาะผู้จัดการทีม ที่เข้ามาเล่นเกม Top Eleven ใหม่ๆเนี่ยก็จะมีความความสงสัยเยอะนะครับ ส่วนคนที่มีประสบการณ์เยอะแล้วก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มทักษะในการคุมทีมต่อไปนะครับ ในส่วนของการคุมทีมของผู้จัดการทีมนะครับส่วนหนึ่งต้องมีความ สงสัยความรอบรู้นะครับ ในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับ ไปดูสถานการณ์ทีมของแอดมินกันนิดหนึ่งนะครับทีมสกิดิบ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็ สามารถขึ้นมา ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ สองสามวันก่อนยังตามหลังจ่าฝูงอยู่นะครับ แต่ก็ ทีมจ่าฝูงครับเมื่อวานนี้ไปพลาดนะครับไปพลาดท่าแพ้นะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อวานนี้บาร่านะครับทีมจ่าฝูงเปิดบ้านนะครับ แพ้ให้กับ ทีม ตาริกนะครับทาริก แอเมนนะครับทาริกแอเมนนะครับ นี่ครับทาริกแอเมนจากโมร็อกโกนะครับ แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากการที่แอดมินดูนะครับ ปรากฏว่า ทั้งสองทีมนี้มีโมรินโญ่มาเชียร์ทั้งสองทีมเลยนะครับ แล้วฝั่งของทาริกแอเมนไม่มีผู้จัดการทีมมาคุมด้วยครับเมื่อวาน แต่ว่าเป็นทางทาริกแอเมนนะครับชนะไปได้นะครับอุดวิด หนึ่งศูนย์ นะ ปรากฏการณ์แบบนี้แอดมินเคยเจอครับอืม แอดมินเคยเจอ ออกนำไปก่อนด้วยครับแบบนี้โอ้โหดูสิครับนาทีที่สี่สิบเบิ่มใบเหลือง ปั่นฟรีคิกน่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากทีมนี้นะครับแต่แอดมินต้องมีคิวต้องเจอกับเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าสนใจครับ สถานการณ์ทีมของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างก็ มาแสดงความเห็นใต้คลิปนี้ได้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาหรือว่าเป็นประเด็นเล่าสู่กันฟังนะครับ เราจะได้มี มีส่วนร่วมกับแอดมินนะครับได้นะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับก็ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูเราไปดูคำ คอมเมนต์ของเพื่อนๆกันดีกว่านะครับคอมเมนต์ของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับโดยต้อง ดูในช่องทางของ YouTube นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาคอมเมนต์นะฮะ วันละนิดวันละน้อยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ บางวันเยอะบางวันน้อยไม่เป็นไรนะครับ แต่ช่วงหลังๆมานี่คอมเมนต์เริ่มเริ่มเยอะขึ้นนะครับ คุณคำดีสตูดิโอบอกว่าผมหาเกมที่ แอดบอกไม่เจอเลยครับอ่า Might of Moon มีเกมอื่นแนะนำไหมครับ เอ่อบางทีต้องบอกงี้ครับบางทีมันไม่ได้โชว์กับทุกคนนะครับ ก็อาจจะต้องรอนะครับอาจจะต้องรอก่อนนะครับแต่ช่วงนี้มันมีโทเค็นคูณสองมาหรือยัง นะครับคุณคำดีเดี๋ยวแอดมินดูให้นะ ถ้ามีโทเค็นคูณสองมาแอดมินถึงจะแนะนำนะครับ ตอนนี้ เอ่อถ้าเล่นไปตอนนี้มันก็จะเสียเวลาไป ตื่นเช้าๆมาเริ่มมีอาการคัดจมูกนะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ อ่าตอนนี้มันยังไม่มีโทเค็นคูณสองมานะครับคุณคำดีเพราะฉะนั้น รออีกนิดนึงครับแต่ถ้ามีโทเค็นคูณสองมาเดี๋ยวแอดมินจะแนะนำเกม ที่มันให้โทเค็นคูณสองที่แบบแอดมินเล่นแล้วแต่แอดมินก็ เอ่อ เรียกได้ว่าพูดจากประสบการณ์เนาะมันเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายแล้วก็ได้โทเค็นเยอะคุ้มด้วยนะครับ แอดครับเอ่อ การฝึกซ้อมเอ่อสมควร อะไรเนี่ยแอดครับการฝึกซ้อมสมควรซ่อมถึงกี่เปอร์เซ็นต์ครับต่อวัน ซ้อมอ๋อการฝึกซ้อมสมควรซ้อมถึงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ต่อวันแนะนำเลยครับเอาเป็นว่าอืมมันจะมีสองส่วนเนาะพูดถึงสองส่วนนะครับ การฝึกซ้อมเนี่ยมีสองส่วนส่วนหนึ่งที่เราต้องดูก็คือเรื่องของโบนัสทีมนะครับแล้วก็โบนัสส่วนตัวอันที่สองคือโบนัสส่วนตัวโบนัสทีมไม่ควรต่ำกว่าแปดนะครับทั้งสี่ช่องเนี้ยนะครับทั้งเกมรุกเกมรับการครองบอลแล้วก็สภาพร่างกายไม่ควรต่ำกว่าแปด แล้วก็โบนัสนักเตะนะครับโดยเพื่อนๆเข้ามาที่เรื่องนักเตะนะครับจะมีโบนัสนักเตะเห็นไหมครับ ก็ไม่ควร <coughs> ต่ำกว่าแปดนะครับแต่ว่าตอนนี้นะโบนัสนักเตะนี่สิบไปแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ควรไม่ต่ำกว่าแปดทั้งสองโบนัสนะครับทั้งโบนัสทีมแล้วก็โบนัสนักเตะครับ นี่โอเคนะครับขอบคุณคุณ โมซังมากนะครับใน เอฟ ซี แฟนมันแท้จริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อแอดมินนะครับคุณโมซังก็เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆได้นะครับ อ่า หนึ่งสองสองพานุทัศน์นะครับคุณหนึ่งสองสองพานุทัศน์คอมเมนต์มาเมื่อสิบแปดชั่วโมงที่แล้วบอกว่าสอบถามครับ การฝึกแบบนี้มันพัฒนาค่าที่ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งไหมครับอืม เอางี้ครับ ต้องตอบคุณพานุทัศน์อย่างนี้นะครับ ค่าที่มันสามารถพัฒนาได้ของนักเตะเนี่ยให้คุณพานุทัศน์ดูตรงนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นด้วยดูตามไปด้วยก็ได้นะครับ ค่าที่มันจะพัฒนาของนักเตะเนี่ยมันจะเป็นช่องสีแบบ ไปดูทักษะนะครับช่องสีขาวๆเห็นไหมครับนี่ครับ ช่องสีขาวพวกนี้มันสามารถพัฒนาได้หมดเลยนะครับสามารถพัฒนาค่านักเตะได้หมดเลยแต่ช่องที่เป็น ช่องดำๆเห็นไหมครับช่องเทาๆที่เขาแรงเงาไว้ ยกเว้นช่องเฉลี่ยนะครับ เอ่ออย่างเช่นความแข็งแกร่งการเติมเกมรุกความเร็วแล้วก็การพลิกแพลงอันนี้นะครับก็คือไม่สามารถพัฒนาได้แต่ส่วนอื่นสามารถพัฒนาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองความคล่องตัวความคาดหมายการพุ่งออกการสื่อสารการขว้างบอลการเตะการต่อย การเอื้อมในอากาศการตั้งสมาธิและก็ความฟิตนะครับความฟิตก็คือความพร้อมนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะ ในตัวเกมมันบอกว่าความฟิตแต่จริงๆคือความพร้อมนะครับ เอาละครับเริ่มมีน้ำมูกเริ่มคัดจมูกเริ่มมากขึ้นนะ เอาเป็นว่าตัวไหนที่เป็นสีขาวๆนะครับก็สามารถพัฒนาได้อันนี้คือฝั่งของผู้รักษาประตู ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของ ผู้เล่นกันบ้างครับทักษะตัวสีขาวนี่ครับก็คือตัวที่ เพิ่มได้ก็อย่างเช่นการสกัดการประกบการคุมตำแหน่งนะครับการหมู่ความกล้านะครับความฟิตความแข็งแกร่งเกมรุกนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ส่วนที่ เพิ่มขึ้นไม่ได้ก็ช่องสีเทาๆที่พวกเราเห็นนะครับ ไปดูอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับจะเน้นไปทางกองกลางนะครับก็จะมีการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลการโยนบอลแล้วก็มีการคุมตำแหน่งในการป้องกันด้วยนะครับ สภาพร่างกายก็มีความฟิตความเร็วความพลิกแพลงเห็นไหมครับ อันนี้มันจะเพิ่มขึ้นได้สามารถพัฒนาได้ ดูอีกสักตัวนะครับเป็นสมเพนแล้วกันนะครับนักกองหน้านะครับ ก็จะมีทักษะการจ่ายบอลการเลี้ยงบอลการยิงการจบสกอร์ ความฟิตความแข็งแกร่งความเร็วความการพลิกแพลง แล้วก็การคุมตำแหน่งการโหม่งเห็นไหมครับ ตรงนี้คือสามารถที่จะพัฒนาได้ในตัวนักเตะนะครับ แต่ว่าถ้าตัวสีเทาคือไม่สามารถพัฒนาได้เท่านั้นเอง ที่เพื่อนๆถามว่าแบบนี้ส่วนที่มันไม่เกี่ยวข้องนะครับ คือมันมันไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวข้องก็คือทักษะทุกอย่างที่แอดมินเอามาฝึกเนี่ยแอดมินเอาเอามาฝึก เอานักเตะมาฝึกทั้งสอง สองอันก็คือว่า เอามาฝึกร่วมกับเกมรุกด้วย เอามาฝึกร่วมกับเกมรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเตะจะได้ทักษะทั้งได้ฝึกทักษะทั้งสองแบบนะก็คือได้ฝึกทั้งทักษะในเกมรุก แล้วก็ทักษะในเกมรับนะครับ อันนี้ประมาณนี้ไม่ทราบว่าตอบถูก ตอบถูกกับคำถามหรือเปล่านะครับคำตอบถูกกับคำถามหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาอีกทีก็แล้วกันนะครับ คุณพานุทัศน์นะครับ เอาละครับการ คุณคุณ คุณเชมนะครับ คุณ เชมนะครับ บอกว่าการซื้อโลโก้ทีมจาก ทีมพรีเมียร์ลีกต้องทำยังไงครับอ่า การซื้อโลโก้นะครับ ครับ การซื้อโลโก้จะอยู่ที่ ร้านค้าหรือเปล่า อ่าไม่ใช่ สกุลเงินอ่าใช่ครับอยู่ที่ร้านค้าแล้วก็อยู่ที่นี่ครับตรงนี้ เพื่อนๆสามารถมาขยายดูตรงนี้ได้ครับ จะมีโลโก้หรือว่าแม้แต่เสื้อ ทีมนะครับก็มีนะครับ พูดถึงโลโก้ก่อนแล้วกันถ้าเพื่อนๆถามโลโก้มานะครับ อันไหนที่เราต้องการนะครับโลโก้ไหนที่เราต้องการอาจจะเป็นตราสโมสรหรือพรีเมียมหรืออะไรต่างๆนะครับ อย่าง แอดมินอยากได้ของ มีบราซิลไหม เอออันนี้ทีมอะไร หรือว่าอาร์เจนตินาดีนี่ครับแบบนี้ก็ซื้อเลยครับนี่อยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญ เนี่ยครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าเหรียญนะครับแบบนี้ซื้อเลยนะครับอ้าวกดซื้อไปแล้ว นะครับ แบบนี้นะครับ ยี่สิบห้า เหรียญโทเค็นนะครับอันนี้ก็ยี่สิบห้าเหรียญโทเค็นซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะได้อาร์เจนตินาทีมแชมป์ไปแล้วนะครับ กดผิดซื้อไปเลย <laughs> นะครับโอเคนะฮะ ก็เข้าไปดูที่สโมสรนะฮะ นี่แบบนี้ครับซื้อขอให้มีโทเค็นครับซื้อได้ นี่ครับจะมีโทจะมีขึ้นมานะครับแบบนี้ นี่ครับ นะ แล้วก็สามารถขายแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ นะครับแบบนี้คือตาสัญลักษณ์ครับแต่ที่เอ็นมินใช้อยู่คือตัวนี้ครับ เป็นตาสัญลักษณ์ที่ แอดมินใช้ใช้เป็นประจำนะครับใช้ส่งต่อให้เพื่อนได้ด้วยครับส่งต่อเป็นของขวัญให้เพื่อนได้นะครับ นี่ครับ หรือแม้ขายขายรับโทเค็นก็ได้ครับ แต่เวลาขาย ได้น้อยนิดเดียวได้หนึ่งโทเค็นเองครับแต่ตอนซื้อซื้อยี่สิบห้าโทเค็น นะครับเอาละครับนี่ก็เป็น เรื่องของการซื้อขายนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ถ้ามีโทเค็นนะครับ อันนี้ก็เป็น คำที่เพื่อนๆถามมานะครับ ขอให้มีโทเค็นนะครับ ขอบคุณคุณเชมนะครับ คุณเชมคาวบอยครับ คุณสุภเริกษ์นะครับ บอกว่าสวัสดีครับแอดมีข้อสงสัยสอบถามครับ ทีมเราแข่งมาดีๆ ฟอร์มคงที่หยุดอยู่ๆก็เล่นไม่ออกซะงั้น เล่นทื่อๆหมด ทั้งทีม ทั้งที่ซ้อมทีมเต็ม สี่สิบ กองเขียวกองฟ้าเต็มมันเกิดจากอะไรครับ แก้ไขปัญหาแบบไหน ครับ ขอบคุณ ครับ อืม ปัญหานี้น่าสนใจนะฮะ ถ้า อืม เกิดปัญหาที่อยู่ดีๆเล่นทื่อๆไปงั้นใช่ไหมฮะ การซ้อมอยู่ที่ สี่สิบ กองเขียวกล่องฟ้าเต็ม เกิดจากอะไรครับ เอ่อ อาจจะต้องลงรายละเอียดว่าคู่แข่ง เป็นยังไงนะครับ ต้องดูรายละเอียดว่าคู่แข่งเขาเป็นยังไง เอ่อ อาจจะต้อง อืม ไปดูรายละเอียดแท็กติกด้วยนะครับ แท็กติกของทีมด้วยว่า อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแท็กติกนะครับ อาจจะต้องลงรายละเอียดเยอะนะครับ ในทีมนะครับ วิธีการลงรายละเอียดในทีมเนี่ย เพื่อนๆไปดูตรง ทีมนะครับ อ่ะเดิมเพื่อนๆอาจจะแท็กติกแบบนี้นะครับ ปีกสองข้างมันสมมตินะฮะของแอดมินปีกสองข้างอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ อาจจะต้องโจมตีจาก จุดที่ เป็นจุดแข็งเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่น อาจจะเปลี่ยนจากปีกสองข้างมาโจมตีแดนแดนกลางอะไรประมาณนี้นะครับ จากการ สไตล์การผ่านบอล อาจจะปรับเปลี่ยนจากที่เคยเล่นแบบผสมอาจจะมาเล่นสั้นลองดูอะไรเงี้ยครับลองปรับปรับตรงนี้นะครับ มีสองอันที่ปรับได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสไตล์การสกัดบอลอาจจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเล่น หนักแล้วมัน ไม่ค่อย work ก็ลองเล่นปกติหรือว่าการคุมโซนอะไรเงี้ยครับลองปรับดูนะครับ พวกนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับ ตัวนักเตะด้วยนะครับ ส่วนการฝึกแล้วก็การเติมกองเขียวกองฟ้านั้นถูกต้องแล้ว และอีกอันนึงประเด็นหนึ่งก็คือต้องไปดูคู่แข่งด้วยว่าคู่แข่งเขา สูสีกับเราหรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยแม่ ก็เก้าสิบแปดกับแปดสิบสี่อันนี้ก็ถือว่า เราน่าจะเล่นได้ดีกว่านะครับ น่าจะเล่นได้ดีกว่าอยู่นะครับแต่ถ้าสูสีกันหรือเขามี อ่าอันนี้คือสูสีนะครับเพราะว่า เอ ไอ ไม่บอกว่าจะขึ้นทางไหนถ้ามี favorite นะครับ favorite ขึ้นมานะครับแสดง เอ ไอ ก็ ก็ชี้ว่าทางนั้นมีโอกาสชนะนะครับเป็นต่ออยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดู รายละเอียดตรงนี้นะครับก็สามารถลองไปปรับปรับได้นะครับ หรืออีกอันนึงนะครับเพื่อนๆอาจจะปรับวิธีการซ้อมนะครับ วิธีการซ้อมถ้านักเตะไม่ค่อยยิงนะสมมตินะครับนักเตะไม่ค่อยยิง วิธีที่แอดมินบอกไปมันจะมีเรื่องของการยิง อยู่นะครับ ถ้านักเตะไม่ค่อยยิงอีก ต้องเพิ่ม ทักษะการยิงให้ยากขึ้นเลยอีกนะครับ อย่างเช่นการลุยเข้าไปยิงเนี่ยครับมันเป็นทักษะแบบง่ายนะครับ อาจจะต้อง มีเรื่องของ เนี่ยครับความเร็วการจ่ายบอลการยิงความคาดหมายเนี่ย ต้องเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินต้องหาดูก่อนว่าการยิงการจ่ายบอลเนี่ยมันเพิ่มเป็นระดับปานกลางได้ไหม ไม่ยิง มันมียิงมี ความแข็งแกร่งความคล่องตัวนะครับ อาจจะเพิ่มทักษะ เข้าไปนะครับให้เป็น จากง่ายอาจจะเป็นเพิ่มเป็น ปานกลางหรือยากหรือยากมากอะไรเงี้ยต้องเพิ่มทักษะตรงนี้ขึ้นไป นะครับแต่ก็ ลองปรับดูนะครับลองปรับดู นี่ครับ ความเร็วการจ่ายบอลการยิงความคาดหมาย พลิกแพลงจ่ายบอลโยนการจบสกอร์การสื่อสาร นะครับ นี่อย่างเอาอาจจะต้องเอาตัวนี้เข้ามา แต่ถ้าเอาตัวนี้เข้ามามันก็จะ เปลี่ยนไปเป็น สิบสามจุดห้า นะครับ ความเร็วการจ่ายบอลนะครับมีการจ่ายบอลอยู่ มีการจบสกอร์ด้วยนะครับ เปลี่ยนจากการพลิกแพลงเป็นการจบสกอร์ลองดูก็ได้ครับเมื่อตอนที่แอดมินแนะนำอาจจะเป็นลุยเข้าไปยิงนะครับอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เข้ามาเป็นการจบสกอร์เพิ่มมากขึ้น นะครับ นะครับลองดูนะฮะหรือจะเอาตัวนี้มาสองอันก็ได้นะครับเทคนิคการยิงนะครับ นะ การฝึกฝนทักษะนะครับในการยิงแบบนี้นะครับก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝึกเทคนิคการยิงสองครั้งซ้อมเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับ นะลองดูนะฮะลองเปลี่ยนลองดูนะครับ นี่ก็เป็น อะไรที่เพื่อนถามมาแล้วก็แอดมินก็ได้ ความรู้ไปด้วยนะครับได้ทบทวนไปด้วยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับขอบคุณเพื่อนๆมาก กดหัวใจให้เพื่อนก่อนนะครับ บอก คุณสุภเริกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อไปนะครับคุณสุรินทร์ทองลีบอกว่าแอดมินครับ เอ่อจนถึงตอนนี้ผมยังเข้าไปโพสในเพจของแอดมินไม่ได้เลยครับไม่รู้เป็นไรงงเหมือนกันอันนี้แอดมินพยายามแก้อยู่นะครับแต่ว่าก็ เหมือนมันติดปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแอดมินก็แก้จนสุดแล้วนะครับ เพราะว่าในตัวของ เอ่อเพจ Top Eleven Fan Thailand นะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าที่แอดมินดูก็คือ เอ่อแอดมินพยายามแก้ให้เป็นสาธารณะแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันไม่สามารถที่จะ เนี่ยครับ เดี๋ยวพยายามเดี๋ยวแอดมินจะดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือ นะครับ มันจะมีการตั้งค่าอยู่เดี๋ยวแอดมินจะไปดูอีกทีนึงนะครับ ต้องไปดูในคอมนะฮะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากอย่างคุณสุรินทร์เนี่ยถามมานะครับ ตอนแรกมันโพสต์ได้นะครับ นะครับ ตอนแรกเพื่อนๆเข้ามาโพสต์ได้นะครับโพสต์ในกลุ่มได้นะครับ เอาโอเคเดี๋ยวแอดมินจะดูจะดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้ามาโพสต์ผลงานของทีมได้นะครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับคุณสุรินทร์ที่ ชี้ถึงจุดที่มันมีปัญหาของเพจอยู่นะครับ คุณนพศรเอ่อผิดนะฮะนพศ กรนะครับนภัสกรนะครับนภัสกรอ่านว่านภัสกรนะครับ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ นักเตะเจ็บไม่เกี่ยวกับการฝึกความแข็งแกร่งครับลูกพี่ <laughs> โอเคนะครับ อ่าแล้วแต่ความคิดเห็นนะฮะแล้วแต่ความคิดเห็นไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเพิ่มนักเตะความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งของนักเตะนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับแอดมินก็ยัง ยืนยันว่าในส่วนตัวของแอดมินนะครับในความคิดเห็นของแอดมิน นักเตะที่มีความแข็งแกร่งก็ต้องเจ็บ ไม่ไม่ค่อยเจ็บจริงไหมฮะ นักเตะที่มีความแข็งแกร่งคือมันไม่ค่อยเจ็บนะฮะ เอ่อประมาณนั้นนะครับก็ตามนั้นนะครับคุณอำนาจบอกว่า แอดครับกิจกรรมราชาแห่งราชันรอบคัดเลือกจบที่สองครับโอเคครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมราชาแห่งราชันตอนนี้น่าจะ น่าจะหมด แอดมินน่าจะตกไปแล้วนะฮะ ถ้าเดี๋ยวดูก่อนนะ ทีมไหนมันมีทีมหนึ่งที่แอดมินตกไปแล้วนะครับ เออราชาแห่งราชันแอดมินจบไปแล้วในส่วนของสอกินดิบ เอฟ ซี นะครับจบไปแล้ว เหลือแต่ทีมสอกินดิบอะคาเดมี่นะครับที่ยัง มีลุ้นต่อนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นมาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับมี อันนี้อาจจะแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะราคาสูงกว่านี้ แต่ที่แตกต่างก็คือตัวนักเตะมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ อของแอดมินเนี่ยเป็นตัวหกดาวหกดาวกว่าๆเกือบเจ็ดดาวนะครับตัวนี้นะครับ ก็สามารถเลือกตำแหน่งได้ตำแหน่งเดียวครับ จะเสริมเสริมทีมตรงไหนนะครับ มีกองกลาง กองหลังกองหน้านะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ อ่า เอ เอ็ม แล้วก็ เอ็ม ซี แล้วก็ ดี เอ็ม ซี นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสามารถ เลือกได้นะครับ เลือกได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ของแอดมินจะโชว์อยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ หกสิบเก้า บาท แต่ว่า ดูรายละเอียดของตัวนักเตะนะครับ มันจะประมาณ หก ดาวครึ่ง แต่ถ้าคนไหนที่โชว์มากกว่านี้ก็แสดงว่าเป็น เจ็ด ดาวหรือ แปด ดาว นะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น โปรโมชั่นของเกมที่มีมานะครับ ในเรื่องของอื่นๆนะครับ ก็ยังไม่มีประเด็นไหนนะครับ ก็ยังมี ลุ้น แอดมินก็ยังมีลุ้นอยู่ใน รายการทุกรายการนะครับ วันนี้มีแข่งแค่นัดเดียวนะครับ สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที กับทีมนี่ครับ Lucky เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็คงจะต้อง เอ่อ ประมาทไม่ได้นะครับ สำหรับทีมนี้ Lucky เอฟ ซี นะครับ ทีม นี่ครับ อืม แต่ว่าเมื่อวานนี้ฝึกซ้อมเยอะไปหน่อยครับ เกือบหมดหลอดไปเลยฮะ ฝึกซ้อมเยอะนะครับ วันนี้ต้อง เอ่อ เพิ่ม ตัวนี้ไว้ให้นะครับ ตุนๆไว้ให้ก่อน เดี๋ยวมีเผลอแข่งมายุ่งฮะ มันชอบแบบว่า มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่ไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปประมาทนะครับ อ่า ส่วนของกล่องฟ้ากล่องฟ้าฟ้า <laughs> กล่องฟ้านะครับ ไม่ใช่กล่องฟ้า กล่องฟ้านะครับ ก็ถ้าเจอสถานการณ์ที่เราต้องการแต้มแบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับ นี่ครับ สิบเต็ม ลืมดูด้วย อ่ะ ลืมดูอีกต่างหาก โอเคครับ อันนี้ตำแหน่งไม่มีปัญหานะครับ ตัวจริงครบนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนใกล้เวลาเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ แอดมินอาจจะต้องเข้ามาประมาณ สิบโมงนะครับ เพื่อมาซ้อมแล้วก็ เพื่อมาซ้อมทีมนะครับ ประมาณ สิบโมง เสร็จแล้วก็ เข้าแข่งประมาณ สิบโมงเท่าไหร่นะฮะเนี่ย ขออภัยฮะ สิบโมงสี่สิบแปด อาจจะเข้ามาสัก สิบโมงสี่สิบ นะครับ มาซ้อม สิบโมง แล้วก็เข้ามา สิบโมงสี่สิบ อ่ะ สามห้าก็ได้ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาด มีเกมเดียวครับ เป็นเกมสำคัญด้วย เพราะว่า ตอนนี้จ่าฝูงกำลังร้อนแรงครับ คือ พื้นที่ชิงจ่าฝูงเนี่ยร้อนแรงมากนะครับ สามทีม อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามนี่แข่งกันแบบ แต้มต่อแต้มนะครับ นี่ สิบแปด สิบแปด กับ สิบเก้า นะครับ อันนี้มีลุ้นอยู่ สามทีมนี่แหละนะครับ เมื่อวานนี้ทีมอันดับสามก็เพิ่งชนะทีมอันดับสองมานะครับ นี่ครับทริก เอนานนะครับก็ทำให้อันดับไล่ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันยาวๆนะครับครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ ปกติแข่งกันยี่สิบหกนัดนะครับยี่สิบหกนัด อ่า ยี่สิบหกนัดตอนนี้ยังอยู่ในช่วงสิบสามนัดแรกนะครับสิบสามนัดแรกครึ่งแรกของฤดูกาล นะครับ ตอนนี้เจ็ดนัดแล้วอีกประมาณหกนัดก็จะถึงครึ่งฤดูกาลนะครับ นี่ครับต้องสะสมแต้มไปเรื่อยๆแบบนี้มีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับ ทีมอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยครับ ยังไงก็เราก็ไม่ประมาทนะครับเราก็เตรียมทีมไว้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ส่วนกิจกรรมอื่นๆยังไม่มีกิจกรรมอะไรมานะครับ มาดูสถิติ ผู้เล่นกันนิดหนึ่งนะครับจาก ทีมที่เป็นตอนนี้นำอยู่เป็นหัวตารางนะครับก็ส่งผลให้สถิติผู้เล่นนะครับ ตอนนี้ชาตรีสมเพนยิงมาแล้วสิบสามประตูนะครับเห็นไหมฮะ มันก็ตามมันมาติดๆนะครับ แล้วก็โจเซ่เดซัวนะครับ โจเซ่เดซัวซ่านะครับก็ แอสซิสต์ไปแปดประตู นะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโจเซ่เดซัวซ่านะครับ นี่ไปดูสถานะของเขาแอสซิสต์ไปแปดนะครับ แล้วก็มีประตูของตัวเองด้วยนะครับยิงประตูไปแล้วสองประตูด้วยนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆส่วนชาตรีสมเพนนะครับ ฐานะตอนนี้ก็ ยิงไปแล้วสิบสามประตูแอสซิสต์สามนะครับในรายการลีกนะครับ อืม แชมเปี้ยนลีกยิงไปแล้วเจ็ดประตูช่วยทำประตูหนึ่งนะครับ ด้วยครับก็ยิงไปสองประตูช่วยทำประตูอีกหนึ่งนะครับ แอสซิสต์นะครับช่วยทำประตูก็คือแอสซิสต์นะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ นะครับ ส่วนสถานการณ์ในแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้ สอเครดิต เอฟ ซี ก็อยู่อันดับสองนะครับก็มีลุ้นอยู่ลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับ ส่วนรายการคัพนะครับตกน่าจะตกไปแล้วนะครับรายการคัพ ที่บอกโอ้แอดมินจำผิดนะครับรายการคัพตกไปแล้วนะครับขออภัยนะครับที่บอกว่ามีลุ้นทุกถ้วยน่าจะเป็นทีมชุดเล็กนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดประเด็นที่จะคุยกับเพื่อนๆแล้วนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ